นะครับหรือตึกร้อยเสียงนั้นก็ได้ดำเนินการวางก็ได้ โทรศัพท์ไป นางการนิการนั้นก็ได้มอบหมายให้ผู้บังคับการนะครับแล้วก็ทางชุดสืบสวนนะครับสามารถติดตามจับ
เอาไปวางลงถังขยะ ก็ใช้วิธีการแบบ สมมติว่าจะเลียนเสียงน้องเนี่ยนะ ก็ไปหาเสียง ติดต่อกับน้องมาแล้วก็ไปซื้อเครื่องโมบาย เครื่องโมบายนี่มันสามารถสแกนเสียง คนที่ที่เขาจะไปเลียนเสียงอ่ะ คือเขาไม่ได้ดัดเสียงเองนะฮะมีใช้เครื่องมือ หลังจากนั้นเนี่ยก็ก็จะใช้เครื่องเหล่านี้เวลาจะไปโทรไปหาหาเหยื่อ หลังจากโทรหาเหยื่อแล้วก็เสียงก็จะมาออกเป็นตามตามที่เครื่องมือที่ที่สแกนขึ้นไป